เมตตาอัปปมัญญากรรมฐาน แผ่ความรักแผ่ความเมตตา พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าภิกษุทั้งหลายวัฏสงสารอันไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนี้ ไม่มีสัตว์ใดจะไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เราเลยฝึกเมตตาขึ้นมา เมตตาอัปปมัญญาไม่มีเบื้องต้นไม่มีประมาณนะ แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณเบื้องต้นเบื้องล่างเบื้องขวางขวาง อานิสงส์แห่งเมตตานี่ มันจะเกิดขึ้นมาได้จะก่อนจะมีเมตตาต้องมีขันติมีความอดมีความทน ตั้งปันได ก็หัดอดอดเว้างามงามอดสะกดใจไหวแผ่ความหักออกมาแทนดนดนเข้านานๆเข้าก็จะกลายเป็นมหาเมตตาขยายออกขยายออกเทวดาก็รัก คนก็รัก คนเฮานี่ฮักกันย้อนความดีความงาม ความปากความเว้า